ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง กะแล้วแต่เจี๊ยบเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้เจี๊ยบกะพาพี่พาน้องเนาะค่ะ มาทำบุญอยู่วัดถ้ำเขาประทุนเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ขอพรเปิดโชคเปิดลาภเพื่อพี่น้อง FC แล้วก็พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะ ที่เห็นคลิป ณ ตอนนี้เนาะค่ะพี่น้อง มื้อเช้าก็ได้ไปถวายผ้าไตรมาเนาะค่ะ เจี๊ยบก็ขอน้อมอนุโมทนาสาธุเนาะค่ะ ในทุกๆบุญที่ได้เดินทางไปเฮ็ดมา มื้อนี้ขอให้พี่น้องวันที่ 17 มกราเนาะค่ะ ร่ำรวยมากด้วยโชคลาภค่ะ ค่ะ พี่น้อง เจี๊ยบกะขออนุญาตแพนเป็นกล้องหลังเนาะค่ะพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นจุดแรกเนาะค่ะ ที่เฮามาตั้งจิตอธิษฐานไหว้พระขอพรเนาะค่ะ ก็จะมีพระปางประจำวันเกิดเนาะค่ะ ไว้ให้พี่น้องทำบุญเนาะค่ะพี่น้อง ทำบุญตามกำลังเนาะค่ะ มันจั่งสิได้บุญเนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศ ณ สถานที่แห่งนี้ ณ วัดแห่งนี้เนาะค่ะ คือแบบที่สุดเนาะค่ะ ในเรื่องโชคลาภ ทุกๆครั้งที่เดินทางมาก็ได้รับความเมตตาจากท่านปู่นาคราช แล้วก็แม่ย่านาคราช โดยเฉพาะแม่ย่าขาวของเฮาเนาะค่ะ ที่เพิ่นอยู่ในน้ำตกเพชรเนาะค่ะ FC ผู้ใดที่ติดตามรุ่นแรกๆก็น่าจะคุ้นเคยดีเนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศในถ้ำแล้วก็ข้างนอกแตกต่างกันเนาะค่ะพี่น้อง ภายในถ้ำก็จะค่อนข้างที่จะเย็นสบายเนาะค่ะ โอโซนทุกสิ่งทุกอย่างก็หลายเนาะค่ะพี่น้อง ตรงนั้นก็จะเป็นที่นั่งสมาธิกรรมฐานเนาะค่ะ ของพระสงฆ์เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปข้างในกันค่ะ ข้างในก็จะมีพระแก้วมรกตเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็แม่นางตะเคียนเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็จุดส่องดาวเนาะค่ะ อีกจุดหนึ่งเนาะค่ะ สามารถตั้งจิตอธิษฐานขอพรเปิดโชคเปิดลาภได้เนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่ติดตามคลิปเจี๊ยบตั้งแต่แรกเนาะค่ะ คลิปแรกที่เจี๊ยบถ่ายก็คือคลิปวัดถ้ำเขาประทุนเนาะค่ะพี่น้อง สมัย 7-8 ปีที่แล้วเนาะค่ะ ที่เจี๊ยบเดินทางมากะยังบ่ทันได้แบบเจริญขนาดนี้เนาะค่ะพี่น้อง ยังบ่ทันได้มีบันไดหนทางจั่งซี้เด้ ข้อยก็ยังปีนถ้ำเพชร สำรวจถ้ำอยู่กับพ่อเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง ผู้เพิ่นอยู่วัดนี้เนาะ ผู้ใดติดตามแต่แรกก็คุ้นเคยดี คือแบบอยากให้พี่น้องเนาะค่ะ ผู้ใดที่อยู่จังหวัดระยองเนาะค่ะพี่น้อง ลองมาสัมผัสเบิ่งกับสถานที่แห่งนี้เนาะค่ะพี่น้อง โดยเฉพาะเรื่องโชคลาภ แบบคนก็ได้รับโชคลาภกันมาแบบนับครั้งบ่ถ้วนเนาะค่ะพี่น้อง ผิดถูกประการใด กายวาจาใดที่เว้าออกไปบ่ถูกบ่ควร ก็ขออโหสิกรรม ขอโทษขออภัยพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ ที่มารับชมคลิป ณ ตอนนี้ค่ะพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นพระแก้วมรกตเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องสามารถตั้งจิตอธิษฐานขอพรได้เนาะค่ะพี่น้อง ในเรื่องหน้าที่การงานสุขภาพเนาะค่ะ ก็จะมีพระปางห้ามญาติ แล้วก็ปางประทานพรเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่แบบติดขัดในเรื่องหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างเนาะค่ะ ก็อย่าลืมเนาะค่ะ อีกจุดหนึ่งเนาะค่ะ ที่เปี่ยมไปด้วยบุญบารมีเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็ได้เอาองค์ปู่นาคราชเนาะค่ะ มาตั้งเนาะค่ะ อันนี้ความเชื่อความศรัทธาไผมันเนาะค่ะ เจี๊ยบอยากบอกว่าองค์ท่านปู่นาคราชที่เพิ่นคอยรักสมรักษาภายในถ้ำเนาะค่ะ เท่าที่เจี๊ยบได้สัมผัสกับท่านปู่ อยู่กับท่านปู่มา 7-8 ปีเนาะค่ะ องค์จริงของท่านปู่ก็จะเป็นพญานาคองค์สีขาวเนาะค่ะ ครีบสีทอง ครีบจะออกแดงเนาะค่ะพี่น้อง แต่ว่ามองรวมๆ ก็จะเป็นองค์ขาวเนาะค่ะพี่น้อง ผิดถูกประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะ ความเชื่อความศรัทธาไผนะ ตกใจเบิดพี่น้องเอ้ย ไปยามใดก็พ้อแต่งู เบิ่ง ก็สิให้เบิ่ง อันนั้นก็จะเป็นค้างคาวเนาะค่ะ ที่เจี๊ยบส่องไฟขึ้นไปเนาะค่ะพี่น้อง เต็มเลยพี่น้องข้างบน บรรยากาศก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ ซ้ายมือของถ้ำเนาะค่ะ ตรงที่ลงไปก็จะเป็นรอยพระพุทธบาทเนาะค่ะ รอยพระพุทธบาทจำลองก็จะมีหลวงพ่อโสธรเนาะค่ะ ประดิษฐานไว้ ผู้ใดที่เบิ่งคลิปเจี๊ยบก็น่าสิแบบอย่าเพิ่งเบื่อเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเจี๊ยบค่อนข้างที่จะมาวัดถ้ำเขาประทุนบ่อยเนาะค่ะ ในเรื่องโชคลาภก็อย่างที่เห็นเลยค่ะพี่น้อง ตามในคลิปเลย สาธุ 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 บรรยากาศค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถ้ำแรกเนาะค่ะพี่น้อง ถ้ำที่สองก็จะเป็นถ้ำท่านปู่นาคา ถ้ำที่สามก็จะเป็นถ้ำรอยพระพุทธบาท ถ้ำที่สี่ก็จะเป็นถ้ำของแม่ย่าขาว แม่ย่านาคราชที่เฮาไปขอโชคลาภกันเนาะค่ะพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นศาลเจ้าแม่เนาะค่ะ นางไม้นางตะเคียนเนาะค่ะ คือแบบเรื่องโชคลาภก็ที่สุดเนาะค่ะ เพราะว่าเจี๊ยบก็เคยมาจับแนวทางโชคลาภให้เนาะค่ะ แต่ว่างวดนี้ก็ให้สังเกตเลขวัดถ้ำสาริกาจังหวัดนครนายก แล้วก็แม่ย่านาคเนาะค่ะ อยู่จังหวัดนครนายกเนาะค่ะ เพราะว่าบ่ได้หยิบเนาะค่ะ อยู่วัดถ้ำเขาประทุนคืองดเนาะค่ะ งวดนี้ ถ้าจะหยิบก็น่าจะเป็นงวดของเดือนกุมภาเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาเข้าไปถ้ำท่านปู่กันเนาะค่ะพี่น้อง